สวัสดีครับผมครูแดนมวยท่าเสาพญาพิชัยดาบหักครับ
สวัสดีครับผมน้องตะวันนะครับ
ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับครูแดนนะครับมวยท่าเสาพญาพิชัยดาบหักวันนี้นะครับผมครูแดนกับน้องตะวันนะครับก็เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าครูแดนช่วยแนะนำท่านาคมุดบาดาลหน่อยนะครับท่านาคมุดบาดาลนะครับมันเป็นท่าในการที่จะทำลาย ขาหลักที่ยืนขาเดียวโดยการมุดแล้วก็ถีบสกัดขาที่ยืนนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้อ่ะน้องตะวันลองเตะสูงครับเตะสูงจะเป็นลักษณะนี้ นะครับลักษณะนี้ให้แม่นเอาใหม่ครับเตะปึ๊บ เห็นไหมครับคือมันจะเป็นการมุด มุด มุดแล้วจังหวะนี้เราถีบแต่ว่า ครูแดนอาจจะไม่แนะนำแบบนี้นะครับเตะมาแล้วหมุนอย่างนี้ปั๊บเราค่อยไปถีบอย่างนี้มันไม่ทันแน่นอนเพราะว่ายังไงก็ไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวครูตะวันลองดูครับเตะแล้วหมุนกลับมาหมุนกลับหมุนกลับมา มันอาจจะจระเข้ฟาดหางอะไรได้แต่ว่าถ้าเราคิดจะใช้ท่านี้จริงเราต้องชิง อันนี้อาจารย์ครูแดนขออนุญาตแนะนำ ที่ครูแดนสอนลูกศิษย์ในสำนักแล้วกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับลักษณะอย่างนี้ครับเขาเตะมาสูงเนี่ยเราหมุนตัว หันไปอีกข้างหนึ่งเลยครับเหมือนกับหมุนตัวแล้วก็ให้ขาแล้ว ก็ จังหวะที่เขาเตะสูงมาสังเกตเตะมาครับ ตรงนี้มันจะเปิดเป็นขาอ่อนเห็นไหมครับ เราจะต้องถีบบริเวณนี้กับบริเวณนี้เลือกเอาเลย นี่ กับนี่ ได้เหมือนกันหมดนะครับนี่ก็ได้แต่ถ้าผมแนะนำนะผมจะเน้นตรงนี้หน้าขาอ่อนแล้วเราใช้ส้นเท้าในการ กระแทกจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ลักษณะประมาณนี้ ทำไมผมต้องหันไปทางนู้นบางคนก็ไม่โดนเตะแล้วตะวันเตะสูงมา ไม่โดนมือเขาเหรอ ยังไงก็ไม่ถึงเพราะว่าต้นแรง เราสกัดที่ต้นแรงก่อนตะวันเตะมา ครับ แล้วประเด็นครูดูผมนะครับ ตะวันเตะสูงมือผมอยู่นี่แล้วขาผมถึงก่อน ขาผมถึงก่อน แล้วดีดออกไปยังไงก็ไม่ถึงเรา แต่ท่านี้ถ้าจะใช้ต้องมั่นใจในการใช้และท่านี้ใช้ไม่ยากนะครับแต่ว่าต้องมั่นใจหลักการมันจะคล้ายๆเทียบเคียงกับท่า กวางเหลียวหลังนะครับ กวางหลังคือลักษณะการใช้ ถีบข้างแต่ท่านี้มันจะมีการมุดคำว่ามุดบาดาลคือมันจะเป็นหลักการ มุดลงอย่างนี้ครับมุดหัวลง ทำไมต้องมุดครับมุดเพื่อ ให้ได้จังหวะ ระยะของขาที่มันจะ ยัน ต้องฝึก ถ้าคนที่ไม่เคยฝึกก้มหัวแล้วยัน บางครั้งก็ถีบไม่โดนนะฮะ ถ้าคนใดแนะนำคือลักษณะคือเราต้องฝึกอยู่กับที่ อย่างนี้ก่อนฝึกใหม่ๆอาจจะเป็นอย่างนี้ครับ หาจังหวะมางี้แล้วก็ไปดูใหม่นะครับ หนึ่ง ครับ นะให้ไปสองจังหวะนะครับปึ๊บอย่างนี้ แต่ถ้าของครูแดนฝึกมาจน อาจจะชำนาญแล้วนะครับคือคล่องแล้วครูแดนก็จะเข้าเลย ถีบเลยลักษณะประมาณนี้อ่ะตะวันมาปึ๊บ ดูมวยปึ๊บ ปั้งหาไม้ ช้าๆดูจังหวะปึ๊บ ครับเข้า เห็นไหมครับท่านี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับผมไม่อยากจะถีบน้องตะวันแรงเพราะว่า <laughs> สองสามครั้งรู้ว่ามันเข้าจุดอ่อน ถ้าถีบแบบนี้คือที่ผมบอกตะวันใหม่ครับ มันถีบเข้าไหนครับ จุดอ่อนแล้วยังไงก็โดนถ้าคนที่ฝึกนะครับ ระยะในการยืนมวยเขาเตะมา เราบิดตัวไปนะครับเราบิดตัวให้ไวมือตั้งอย่าลืม นิดเดียวครับมืออย่าลืมอย่างนี้นะครับ สังเกตผมนะครับ ท่านี้ ผู้ใช้นะครับอยากแนะนำเลยมือพยายามป้องกันไว้นิดหนึ่ง อย่าคิดว่าเรา ถึงเขาก่อนแน่นอนอย่างนี้อ่ะอย่าชะล่าใจแบบนี้ครับ เราเปิดอย่างนี้ก็ค่อนข้างอันตราย แต่ถ้าผมคือเราจะไม่เปิดช่องว่างเลยมือขาใช่ไหม ผมจะเป็นอย่างนี้ถ้าสมมติผมเตะไม่โดนตะวันเตะมาครับยังไงมันก็จะมีศอกแล้วป้องกันเห็นไหมครับ ป้องกันเตะเขาไว้อยู่ สองชั้นเลย สองชั้นเตะมา ผม slow motion ให้ดูช้าๆนะครับตะวันเตะมา แต่ผมถึงก่อนเอาใหม่นะครับปึ๊บ ผมถึงก่อน แต่ผมไม่วายที่จะ ป้องกันนะครับ ก็ไม้นี้ก็เป็นอีกไม้หนึ่งที่ ป้องกันการเตะสูงนะครับเตะสูงหรือเตะลำตัวได้หมดนะครับแต่ว่าวิธีใช้คือต้องชิงจังหวะชิงเชิงนะครับมาตะวันลองฝึกอีกหนึ่งรอบหันหน้าไปทางนู้นครับนะครับลักษณะบิดตัว ถีบลองดูไป ดี ปึ๊บ ก็ถ้าฝึกใหม่มันก็จะคล้ายๆน้องตะวันคือเราจะเห็นเป็นสองขยักใช่ไหมฮะแต่ถ้าแบบของครูแดนเวลาฝึกก็จะเป็นลักษณะวานี้ทิ้งตัว จังหวะเดียว จังหวะเดียวแล้วเข้าให้มั่นใจนะ ยกเข้าให้มั่นใจคือเวลาเราคิดที่จะถีบขึ้น ถีบเข้าไปไม่ต้องกลัวป้องกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก ท่าหนึ่งที่ เป็น ไม้มวยไทยโบราณนะครับท่านาคมุดบาดาลที่ผมคิดว่าเป็นท่าที่สกัดการเตะสูงได้ดีมากนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำแล้วกันนะครับกับผมกับครูแดนนะครับก็ถ้าท่าน FC หรือผู้ชมที่เห็นว่ามีประโยชน์ก็นำไปฝึกฝนนะครับแต่ถ้าเห็นว่าไม่มีประโยชน์หรืออันที่ฝึกอยู่ดีแล้วก็ฝึกต่อไปนะครับฝึกให้เราที่เราถนัดเราชอบนะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันนะครับแนะนำกันเข้ามานะครับวันนี้ผมครูแดนก็ต้องขอบคุณ FC นะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครูแดนกับน้องตะวันแล้วก็ครูแฮมครูสายฟ้าครูโอ๊คน้องเอกอีกหลายคนเลยนะครับที่ได้ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยตรงนี้นะครับทีมงานเราก็มีรู้สึกว่ามีกำลังใจในการที่จะถ่ายทอดต่อไปแต่ที่พวกเรายังมีลมหายใจอยู่ เท่าที่เราพอจะทำได้นะครับก็ถือว่า แค่ท่านเข้ามารับชมศิลปะมวยไทยโบราณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องครูแดนมวยท่าเสาพญาพิชัยดาบหักด้วยนะครับวันนี้ผมครูแดนกับน้องตะวันต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกัน EP หน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ